ยี่สิบแปด กรกฎาคม ภิรมย์ฤกษ์ รวมใจเทิดพระทรงศรีนิรัติศัย เฉลิมพระชนมพรรษาภูวนัย ร้อยดวงใจไทยทั่วล่าสดุดี เทิดเหนือเกล้าน้อมศิละอภิวาท แทบพระบาทเอกองค์พระทรงศรี ไทยทั้งผองแซ่ซ้องทั่วธานี ถวายพระพรพระภูมิทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายฉันทานนท์วรรณเขจร เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร และบุคลากรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์